สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเวลาประมาณ บ่ายสองครึ่งนะครับแล้ววันนี้ก็จะมีการเลือกตั้งอาจจะทั่วประเทศนะครับ มวยคู่นี้นะครับ มวยวันนี้นะครับเปิดหัวด้วยเมฆพรัญชัย วันนี้มาต่อยแทนมวยร่วมค่ายนะครับจอร์จพรัญชัย ทีมหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์กับยอดพนมทวนสิทธิ์นายกอนง ส่วนคู่ที่สองนั้นเป็นมวยแทนนะครับยอดพยัคฆ์ หรือเจ้าแสงมรกตพอเจริญแพทย์ วันนี้มาต่อยแทนอานัทสอเดชาพันธ์นะครับมาต่อน้ำหนักสองปอนด์ให้กับเข็มพรัญชัย ทีมหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์กับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ ส่วนคู่รองคู่เอกนะครับเป็นคู่ที่สามของรายการเจมศักดิ์เพชรเกียรติเพชร หรือเจ้าเจมศักดิ์ซุปเปอร์มวยเจมศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์มวยจากร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้แย่งกันเกิดกับสิบแสน ยงเพชรเกษมหรือเจ้าสิบแสนสอแสนแก้วนะครับ ทีมหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ มวยคู่นี้พบกันมาแล้วสองครั้งเจมศักดิ์ชนะทั้งสองครั้งนะครับ และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ตัวนี้คือยอดมวยนะครับเปิดโอกาสให้ทางด้านรณชัยตอรามอินทา หรือเจ้ารณชัยสันติอุบลนะครับแก้มือวันนี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เป็นคู่เอกของรายการ มาดูมวยคู่เปิดหัวของรายการวันนี้นะครับระหว่างเจ้าเมฆพรัญชัยกับยอดพนมทวนสิทธิ์นายกอนงนะครับ เมฆพรัญชัยนี่อยู่ในทีมงานของ ค่ายพรัญชัยนะครับเป็นมวยตีนซ้ายหนักแรงครับมวยตัวนี้เป็นแชมป์หลายเส้นนะครับโดยเฉพาะแชมป์ที่ภาคใต้นะครับ แชมป์มวยสยามภาคใต้เป็นมวยฝีมือจัดจ้านครับมีทางด้านเจริญทอง โอเล่เกียรติวันเวนะครับเป็นเทรนเนอร์ควบคุมการฟิตซ้อมอยู่นะครับมีในหัวท่าน ครูเดชพรัญชัยนะครับ เป็นผู้จัดการครับซึ่งเป็น บุคคลที่มีน้ำใจสำหรับเด็กๆนะครับเด็กในค่ายพรัญชัยนี่ท่านพยายามจะผลักดันให้เรียนจบชั้นปริญญาตรีนะครับ และไม่เคยที่จะหักค่าตัวเด็กๆครับมีแต่ อัดฉีดเพิ่มนะครับสำหรับ ในหัวโกเดพรัญชัยนะครับ แล้วก็นักมวยมาต่อยแต่ละทีก็ต้องนั่งเครื่องบินมาจากใต้นะครับเป็นค่ายมวยที่มีมาตรฐานครับพูดง่ายๆว่าเป็น ค่ายเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับเกี่ยวกับสวัสดิการนะครับ ทางด้านเมฆพรัญชัยนี่ตีนหนักแรงครับตีนซ้ายเนียนฉลาดนะครับเก๋าเกม หนักแรงทุกลูกเป็นมวยที่มีอนาคตครับอายุสิบห้าปี วันนี้มาต่อยแทนจอร์จพรัญชัยครับเพื่อนร่วมค่าย มาดูทางด้านยอดพนมทวนสิทธิ์นายกอนงนะครับมวยจากนาเยียนะครับซ้อมอยู่ที่เดชอุดม ค่ายศิษย์นายกอนงครับมวยตัวนี้ถนัดขวาครับตีนขวาหนักแรง แต่ว่าตีนซ้ายหน้านี่วางได้แม่นวางได้หนักได้แรงเช่นกันนะครับ เป็นมวยที่มีอาวุธหลักเหลี่ยมดีนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเจอกับเมฆพลันชัยซึ่งเป็นมวยแทนการเต็มตัวในยอดพนมทวนน่าจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเมฆพลันชัยนี่ฝีมือต่อฝีมือนะครับถ้าไม่เล็กกว่ามากนะครับวันนี้ ผมให้เป็นทีเด็ดเลยนะครับตีนซ้ายเนียนอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับ ความฉลาดหลักเหลี่ยมดีกว่านะครับหน้าเสือตัวเงินไม่ต้องพูดถึงกับทีมงานจากพรัญชัย มีทางด้านบักโจโคราชนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่าน วันนี้เปิดหัวทำทุนเลยนะครับเมฆพรัญชัยผมให้เป็นทีเด็ดในรายการครับตัวแรก ส่วนตัวที่สองนะครับ ทางด้านแสงมรกตพอเจริญแพทย์หรือเจ้ายอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ หรือเจ้าลำลูกกาสิทธิ์อสุเมธนะครับมวยจากห้วยแถลงเนี่ยนะครับใกล้ๆเนี่ย ตั้งแต่น้ำหนักสิบแปด ยี่สิบกิโลนะครับผมจัดอยู่เรื่อยนะครับมวยตัวนี้จัดอยู่แถวภูทรนะครับแถวอำเภอชำนิลำปลายมาศครับเป็นมวยที่เก่งฉลาด ตีนซ้ายหนักแรงวันนี้มาแทน ทางด้านอานัทสอเดชพันธ์นะครับมาแทนแต่ว่าตอมหนักให้คู่ชกสองปอนด์ คือหนึ่งร้อยสามสิบสามต่อหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ มวยตัวนี้เก่งมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับวันนี้มาเจอกับทางด้านเข็มพรัญชัย เข็มพรัญชัยนี่เป็นมวยเข่าในหนักแรงครับเหนียวแน่นเดิน เบิดเดินบทเดินบี้นะครับ แต่ว่า กระดูกมวยยังเป็นรองอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ถึงจะมาแทนนะครับ เจ้า แสงมรกตหรือเจ้ายอดพยัคฆ์เนี่ยมาแทนอีกทั้งยังตอบหนักให้สองปอนด์ ผมมองว่า มวยคู่นี้นะครับ ห่างชั้นกันพอสมควรครับผมให้ทีเด็ดไปอีกตัวนะครับ แสงมรกตหรือเจ้ายอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ครับให้เป็นทีเด็ดตัวที่สองนะครับ ยังไงข้อไปก่อนครับมีโอกาสจะออกตัวบังทุนลุ้นน้ำนอกได้เช่นกันครับ ศอกคมก็มวยตัวนี้ตีนซ้ายเนียน เข่าแหลมแทงเจ็บนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่รองคู่เอกของรายการนะครับเจมศักดิ์เพชรเกียรติเพชรหรือเจมศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์ เจมศักดิ์ซุปเปอร์มวยครับมวยตัวนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรของทีมงานผู้จัดครับซ้อมมาเดือนเศษๆดูร่างกายดีครับปั้มกับทางด้านวิวเพชรโกศล ปั้มกับเพชรดำวายุน้อยคนนี้นะครับเป็นมวยที่ฉลาดหลักเหลี่ยม ดีนะครับมวยตัวนี้ฝีมือดีน่าจะเป็นยอดมวยไปแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงหลังร่างกายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมาเจอกับสิบแสนสอแสนแก้วนะครับสิบแสนหยงเพชรเกษม มวยตัวนี้เคยชกมาแล้วสองครั้งที่ช่องเจ็ดสีนะครับแต่ว่าเจอทางด้านเจมส์ศักดิ์ อาศัยลูกเหลี่ยมครับรัดเอวทุ่มล้มหมุนตีนะครับมีตีนซ้ายวาง ชนะคะแนนไปขาดลอยทั้งสองครั้งนะครับวันนี้มาเจอกันใหม่สภาพร่างกายใกล้เคียงกันครับมวยคู่นี้ วันนี้นะครับเจมศักดิ์ น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่เป็นน้ำหนักสบายสบายนะครับเป็นน้ำหนักสบายสบาย ทางทีมงานผู้จัดพยายามจะจัดให้เกิดนะครับเจอคู่ปรับเก่าวันนี้นะครับ ไม่พลาดเจอหมัดเจอศอกล่วงหล่นผมว่าวันนี้มีโอกาสเข้าป้ายสูงครับเจมศักดิ์เพชรเกียรติเพชรมวยทีมงานผู้จัดนะครับน่าเล่นอีกตัวนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการวันนี้นะครับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับรณชัยตอรามอินทา วันนี้เจอกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับ วันนี้เปิดโอกาสให้แก้มืออีกครั้งนะครับสำหรับพระจันทร์ฉายเคยชนะเจ้ารณชัยตอรามอินทามา วันนี้เปรียบเสมือนทีมเยือนนะครับแต่ว่าพระจันทร์ฉายก็คือยอดมวยนะครับยอดมวย ต่อยกับใครนี่ไม่เคยได้เปรียบน้ำหนักหรอกครับส่วนมากก็จะมีแต่ต่อน้ำหนัก น้อยครั้งครับที่ต่อยน้ำหนักเดียวกันนะครับ วันนี้เปิดโอกาสให้ทางรณชัยแก้มืออีกครั้งครับรณชัยนี่ซ้อมอยู่กับพี่เป๊ะมินบุรีนะครับพระจันทร์ฉายนี่ซ้อมอยู่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พระจันทร์ฉายนี่สองแข้งสองกาดหนักแรงทุกลูกครับฉลาดรวดเร็วนะครับสำหรับรณชัยในตีนซ้ายเนียน จากอุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ที่ช่องเจ็ดสีเป็นเวลากลางวันนะครับพระจันทร์ฉายเนี่ยมาต่อยที่ช่องเจ็ดสีเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันนะครับส่วนมากจะต่อยกลางคืน กลางวันนี้จะเป็นต่อยสากลสมัครเล่นนะครับสำหรับพระจันทร์ฉาย วันนี้นะครับวันนี้น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับเป็นน้ำหนักสบายๆของพระจันทร์ฉายนะครับปกติต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสามวันนี้ปล่อยมาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับรูปร่างดีการฟิตซ้อมเยี่ยมครับค่ายนี้ ส่วนรณชัยต่อรามอินทานะครับ ไฟนี้ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่น้ำหนักก็ตึงๆอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าได้รูปร่างที่สูงใหญ่กว่า สูงใหญ่กว่านะครับ เรทเปิดมาวันนี้นะครับดูทางด้านพระจันทร์ฉายเนี่ยน่าจะเป็นต่ออยู่พอสมควรนะครับ เนื่องจากเคยชนะมาแล้วก็เป็นมวยฝีมือเข้าออกรวดเร็วนะครับหนักแรงทุกลูก แต่ส่วนตัวผมนี่อยากให้ลงตัวลองไปที่รณชัยต่อรามอินทาครับ มวยสายเนียนครั้งที่แล้วต่อยกันมาเนี่ยยกสี่เนี่ยทำท่าเบียดเบียดขึ้นมาชิงดำนะครับชิงดำไกลๆ แต่ว่าก็เป็นรองอยู่พอสมควรนะครับหลังจากสิบกว่าหนึ่งเนี่ยมาเบียด ลักษณะชิงดำไกลๆนะครับยกห้ามาก็ พ่ายความเร็วพ่ายหลักเหลี่ยมของทางด้านพระจันทร์ฉาย แล้วก็ยอมไปช่วงท้ายๆนะครับวันนี้มาต่อยช่องเจ็ดสีนะครับพี่เป๊ะมินบุรีเนี่ยเขาทำมวยดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้เปรียบเสมือนเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับ มองว่าถ้าวางแผนการชก ดีๆนะครับไม่ผลีผลามไม่เร่งออกอาวุธไม่ลุกลี้ลุกลนจนเกินไปนะครับ ทีต่อทีดอกต่อดอกเนี่ยใหญ่กว่าเยอะนะครับแล้วก็มวยตีนซ้ายเนี่ย ผมมองว่าได้เปรียบมวยขวาอยู่นะครับแล้วก็ต่อยช่องเจ็ดเหมือนต่อยในบ้านตัวเอง วันนี้ได้ใหญ่แล้วก็ต่อยกลางวัน ซึ่งพระจันทร์ฉายน่าจะไม่ชินนะครับไม่ชินกับกลางวัน แต่ว่าความเป็นยอดมวยของพระจันทร์ฉายเนี่ยก็อัจฉริยะอยู่แล้วนะครับคงไม่มีปัญหามากแต่ว่าผมว่าให้ลงทุนลองไปทางด้านรณชัยเนี่ย แพ้ชนะก็มีสิทธิ์ได้ออกตัวนะครับแพ้ชนะมีสิทธิ์ได้ออกตัวกินสองข้างนะครับ มวยยังไม่รู้ผลแพ้ชนะมีโอกาสได้รับตังค์แล้วนะครับรอรับตังค์ ถ้าเขาพระจันทร์ฉายก็เหมือนกำระเบิดแล้วครับถ้าราคาไหลเข้าช่วงราคาไหลต้นๆก็ลำบากหน่อย ก็อาจจะเหมือนกำระเบิดครับลงลงทุนรองรณชัยไปนะครับ ท้ายๆเนี่ยผมมองมองว่าความใหญ่ ความแกร่ง แล้วก็การวางแผนการชกมวยช่องเจ็ดสีเปรียบเสมือนบ้านตัวเอง มีโอกาสลุ้นเบียดหรือลุ้นผ่านได้ครับสำหรับรณชัยต่อรามอินทราวันนี้ ผมให้เป็นทีเด็ดรองครับมวยคู่เอกของรายการ สรุปแล้ววันนี้นะครับคู่แรกผมชอบไปที่เมฆพระรันชัยครับตีนซ้ายหนักแรงเหลี่ยมจัดเหลี่ยมดีครับ แชมป์มวยหลายเส้นนะครับรุ่นเล็กๆเป็นมวยที่ฉลาดและเหลี่ยมดี มีวินัยมารยาทดีครับเด็กตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นขวัญใจของคุณแม่โกเดะพระรันชัยด้วยนะครับสำหรับเมฆพระรันชัย ให้เป็นทีเด็ดครับตัวแรกของรายการ ส่วนตัวที่สองนะครับแสงมรกตพอเจริญแพทย์หรือเจ้ายอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ วันนี้มาแทนนะครับแต่ว่ากระดูกดีการผ่านมวยดีกว่า เจอมวยประเภทนี้ ไม่กลัวครับผมให้เป็นทีเด็ดตัวที่สองนะครับ มาแทนตอมหนักสองปอนด์ไม่มีปัญหาครับมวยคนละเกรดคนละเบอร์นะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับมวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับอันตรายหน่อย ใครพลาดเป็นหล่นนะครับขอให้กำลังใจน้องๆทั้งสองนะครับแจ้งเกิดนะครับแต่ว่าผมยังชอบไปที่เจมศักดิ์เพชรเกียรติเพชร มวยทีมงานผู้จัดครับน่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับ ส่วนมวยคู่เอกของรายการนะครับผมอยากให้ลงทุนลองไปที่รณชัยต่อรามอินทรานะครับวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ ดูแล้วเหมือนจะได้เปรียบน้ำหนักนะครับถึงจะบีบหน่อยแต่ว่าได้ใหญ่นะครับได้ใหญ่ ได้หนาวางแผนการชกดีๆนะครับ เป็นมวยทีมงาน ผู้จัดครับเปรียบเสมือนเจ้าบ้านนะครับวันนี้อยู่กับพี่แป๊ะเมนบุรีวางแผนการชกดีๆไม่ชนะก็น่าจะตื้นนะครับลงทุนรองไว้มีโอกาสได้ออกตัวกินสองข้างนะครับ และเผลอๆมีโอกาสพลิกชนะได้นะครับสำหรับรณชัยต่อรามอินทราเป็นทีเด็ดรองของผมวันนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้แฟนคลับของกับผมนะครับจงสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ร่วมคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับเป็นมิตร ที่ดีต่อกันนะครับแล้วก็ ช่วยเพิ่มเติมข้อมูลที่ขาดตกไปเข้ามานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมนะครับพบกันหลังการชั่งน้ำหนักอีกรอบนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ